เรื่องสังคมอีกสักเรื่องนึงนะครับที่จังหวัดตราดคาดการว่าอาจจะน้อยใจลูกที่ไม่ยอมให้เลี้ยงหลาน คือจะยกให้กับสามีไปเนี่ยนะฮะ ก็เลยจู่ๆหอบ ของเข้ามาในห้องน้ำ แล้วก็กลายเป็นว่าไปผูกคอตายเนี่ยนะฮะ
เป็นร่างของสุภาพสตรีท่านหนึ่งอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ ผูกคอตายโดยสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดแล้วก็ความน้อยใจเพราะว่าสุภาพสตรีท่านนี้ซึ่งอายุ สี่สิบหก ปีเนี่ยมีปากเสียงกับลูกสาวเรื่องลูกสาวไม่ยอมให้เลี้ยงหลานสาวอายุขวบเศษลูกสาวเนี่ยจะให้สามีที่แยกทางกันเนี่ยเอาไปเลี้ยงแต่ว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องการจะเลี้ยงหลานคนนี้เองก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันกับลูกสาวอย่างรุนแรงนะคะแล้วต่อมาก็มามีปากเสียงกับทางสามีอีกจากนั้นผู้เสียชีวิตหอบที่นอนไปนอนอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นคิดสั้นผูกคอฆ่าตัวตายนะคะในห้องน้ำ
เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ค่ะ